เกาเหลาเลือดหมูเจ๊มาลีหมูสับเป็นจุดเด่นของเราถ้าใครสั่งพิเศษเนี่ยก็คือแบบจุกเลยกินไม่หมดอ่ะเราเน้นนะนะคืออยากให้ทุกคนอิ่มแล้วมันก็ต้องอร่อยด้วยแล้วปริมาณมันก็ต้องมากด้วย ข้าวเปล่าสิบบาทเติมไม่อั้นของเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพราะแหมสิบบาทตักไม่อั้นแต่คือขอให้กินให้หมดอ่ะอย่างเงี้ยอย่างแต่ของเรากินนะมื้อนึงอยู่ได้สองมื้อกินมื้อเช้าตรงวันก็ไม่ต้องกินไปกินเอาเย็น ร้านเกาเหลาเลือดหมูเจ๊มาลีอยู่สวนมะลิซอยสาม ขายมาตั้งแต่สองห้าสองสี่พ่อขายแล้วพ่อเสียไปเสียไปก็มาเป็นแฟนแฟนขายก็เสียไปแล้วก็ดีลูกชายลูกชายทำได้แค่ปีกว่าๆเนี่ยเขาก็อยู่ต่างจังหวัดก็เลยมาเริ่มทำเอาเองมันเป็นสูตรเก่าสูตรตั้งแต่ขายมานานแล้วแล้วก็คือเดี๋ยวนี้ขายดีขึ้นมันก็ต้องมานั่งปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นแต่ก็คือสูตรนี้มันก็มาตั้งนานแล้ว ก็มันก็เป็นสูตรเดิมตั้งแต่อาป้าแล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาให้มันกลมกล่อมขึ้นมันก็เหมือนกับน้ำแกงทั่วไปเครื่องปรุงเนี่ยมันก็จะมีซีอิ๊วมีน้ำตาลมีรสดีมีพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ร้านนี่คือจะปรุงแค่หม้อเดียวตั้งแต่เช้าก็คือจะจบอยู่แค่หม้อเดียวปรุงแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามันจะมีความหวานก็คือเครื่องในอ่ะเครื่องในทุกอย่างมันจะลวกอยู่ในหม้อเราลวกแล้วก็เอาขึ้นน้ำแกงก็จะอยู่ในนั้นก็คือความกลมกล่อมมันก็จะอยู่อยู่ในนั้นก็คือเราจะไม่ปรุงอะไรแล้วอ่ะ ก็มี หมูสับหมูชิ้นหัวใจไส้กระเพาะสิ่งจี้ตับก็มีหมดเจ็ดอย่างก็หมูสับเป็นจุดเด่นของเรามันจะนัวๆค่ะเราไม่ได้ใช้หมูเด้งใช้หมูสับมีหมูบดมันก็จะเป็นเนื้อมันใช่ไหมคะแล้วก็มีมันแล้วก็มีใส่ซีอิ๊วใส่รสเด็ดแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็หมักหมักรวมกันมันจะเป็นสูตรของมันธรรมดาก็หกสิบห้าพิเศษเจ็ดสิบห้าข้าวเปล่าสิบบาทเติมไม่อั้นหมูสับก็วันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบโลเอาง่ายๆเลยถ้าใครสั่งพิเศษเนี่ยก็คือแบบจุกเลยกินไม่หมดอ่ะบางทีเราเราตักนะเราตักให้ลูกค้าอย่างเงี้ยเราไม่ได้นับนะว่าพิเศษมันกี่กี่กี่ลูกธรรมดากี่ลูกคือแบบเอาให้เต็มอ่ะพูดง่ายๆว่าเอาให้เต็มชามแล้วให้ลูกค้าอิ่มอย่างเงี้ย ก็คือเราเน้นนะนะคืออยากให้ทุกคนอิ่มแล้วมันก็ต้องอร่อยด้วยแล้วปริมาณมันก็ต้องมากด้วยอย่างเราไปกินอ่ะไปกินที่อื่นเนี่ยข้าวถ้วยหนึ่งสิบบาทเนี่ยแค่นี้นึงถูกไหมแล้วเราอิ่มไหมแล้วขนาดเราไปกินของคนอื่นเรายังไม่อิ่มเลยเราก็มานั่งนึกในใจเออแล้วถ้าเราขายอ่ะมันจะอิ่มไหมเรามาเปรียบเทียบว่าเขาเป็นเราเราเป็นเขานะคือเราลองลองคิดในมุมกลับกันนะมันต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน เพื่อความอยู่รอดของทุกๆคน ร้านเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกลางสวนมะลิซอยสามก็ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด